สิ่งที่ผมไปประเทศจีนคราวนี้แล้วได้ประโยชน์มากก็คือ ได้พบกับ ผู้นำ คนหนึ่งที่ เขาเก่งเรื่องการบริหารองค์กร ผมเล่าให้เขาฟังว่า โดยส่วนตัวเนี่ยได้ศึกษาองค์กร บริหารเชิงพุทธเชิงศาสนาหลายองค์กร จนบางครั้งก็ไปเปรียบเทียบ แล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากจะแนะนำอยากจะ เสนอแนะ แต่พอพูดไปพูดมามันจะกลายเป็นการวิเคราะห์ เชิงข้อดีข้อเสีย ซึ่งแต่ละองค์กรเนี่ยเขาก็จะมีลูกศิษย์ลูกหา หรือกองเชียร์ เอาไปเอามาเราพูดไปด้วยเจตนาดี แต่กลายเป็นว่า ถูกมองว่าเป็นเจตนาร้าย ทั้งที่เราวิจารณ์ด้วยสติสัมปชัญญะและวิจารณ์ในเชิงว่า ควรจะแก้ไขอย่างไร แต่แน่นอนว่าพอพูดไปพูดไปกลายเป็น ข้อเสียมากกว่าข้อดีเป็นต้น พอผมไปถาม คนจีนท่านเนี้ยนะ ชื่อว่าเจ้าเหวยเฉินเนี่ย เขาอยู่ที่ มณฑลซีอัน แถวเสียนหยาง เขาบอกว่า ในปรัชญาของคนจีนเนี่ยเวลาเขาจะพูดกับ คนที่สูงกว่าเนี่ย เขาจะไม่พูดในเชิงเปรียบเทียบบวกลบตรงๆ เขาจะเดินเข้าไปหาผู้นำคนนั้นเลยถ้าเราอยากจะ ทดลองดูว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ให้เราเดินเข้าไปหาผู้นำองค์กรแต่ละองค์กรนั้นเลย แล้วก็ไปถาม คือเราไปถามเราไม่ใช่เอาข้อสรุปของเราเนี่ย ไปคุยกับท่านว่าของท่านไม่ดีตรงนั้นตรงนี้ เราต้องกล้าที่จะเข้าไปคุยกับท่านแล้วก็ ถามไปทีละข้อว่า องค์กรของท่านวัดของท่านโบสถ์ของท่าน มี ข้ออะไรที่ควรปรับปรุงหรือเปล่า คือลงท้ายเนี่ยจะต้องเป็นลงท้ายด้วยการตั้งคำถาม ไม่ใช่ลงท้ายด้วย การบทสรุปนะ เหมือนอย่างเช่นทุกวันนี้ดูในรายการเมืองไทยเนี่ย นักวิเคราะห์เชิงการเมืองมักจะลงท้ายด้วยคำว่าหรือเปล่านะ จะไม่ใช่ว่าลงท้ายด้วยบทสรุปเสมอไปซึ่งอันนี้เราได้ประโยชน์มากเลย แล้ว ท่านเจ้าเหวยเฉินเนี่ยก็ยังแนะนำเลยว่าเมื่อเวลาเราเข้าไปคุยกับผู้นำแต่ละองค์กรเนี่ย เราควรจะเริ่มต้นถามว่าท่านคิดว่าองค์กรของท่านเนี่ย สมบูรณ์หมดหรือยังหรือมีข้อแนะนำข้อควรปรับปรุงตรงไหนอีกไหมเนี่ยลองต้องเริ่มต้นด้วยว่าไหม ควรจะปรับปรุงไหม และเขาก็จะเปิดโอกาสให้เราพูดเอง และเมื่อเราพูดไปในแต่ละข้อแต่ละข้อ ก็ให้ท่านเป็นผู้สรุปเสมอ ไม่ใช่เราเป็นคนสรุปนะ ท่านก็จะบอกว่าเราเวลาเสนออะไรไปเนี่ยว่าควรจะปรับปรุงอะไรไหมเราต้องถามท่าน ท่านก็จะเปิดโอกาสว่าไหนลองเสนอมาสิว่าควรจะทำอะไร เราวิธีการของเราก็จะต้องเสนอแบบทำตัวว่า ถ้าในทัศนะของเราเราคิดว่าถ้าจะเพิ่มตรงเนี้ยดีไหมครับดีไหมคะอะไรเงี้ยนะ ไม่ใช่ว่า ต้องควรจะปรับปรุงอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นี่มันแข็งไป ซึ่งเนี่ยมันเป็นข้อเสียของ คนที่เรียนมากรู้มากแล้วก็ไปนำเสนอเชิงเดี่ยว แต่ในความเป็นจริงเนี่ยโลกมันมี ลำดับขั้นตอนมีผู้สูงผู้ต่ำมีมารยาทนะเวลาเรานำเสนออะไรกับใครเนี่ย เราจะต้องเข้าไปถึงตัวบุคคลนั้น และให้เขารู้สึกเองว่า มันดีนะมันน่าปรับปรุงนะ และเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เป็นคนนำเสนอเป็นเรื่องที่ผู้นำแต่ละคนแต่ละองค์กรเนี่ย เขาสรุปเอาเองว่า มันน่าจะทำงี้นะซึ่ง มันเป็นวรยุทธ์เป็นศิลปะการนำเสนอที่สวยสดงดงามมากแม้แต่ผู้นำเสนอเนี่ย ก็ไม่ได้อัตตาไม่ได้ตัวตนว่าฉันเป็นคนนำเสนอ แต่เป็นการเข้าไปคุยกับผู้นำอย่างสุภาพอ่อนโยนแล้วให้ผู้นำแต่ละองค์กรเนี่ย เขารู้สึกเอง อนุญาตเองหรือยอมรับไปเองว่า จริงนะมันน่าจะปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้ ผ่านการ เสนอ เป็นข้อเสนอเฉยๆไม่ใช่เป็นข้อสรุป ข้อสรุปเนี่ยจะต้องเป็นของผู้นำแต่ละองค์กรเท่านั้น วันนี้เราได้ตรงนี้มากเลยว่าเวลานำเสนออะไรไปเนี่ยอย่าไปเขียนอะไรแบบแข็งๆห้วนๆด้านๆนะ ต้องเข้าไปถึงผู้นำองค์กรแล้วไปถามว่า มันควรจะปรับปรุงไหมครับหรือว่าไม่ต้องปรับปรุงแล้ว แล้วก็ให้ผู้นำแต่ละท่านเนี่ย ท่านให้โอกาสเรา แล้วเราก็ทุกการนำเสนอเราก็จะต้องตบท้ายคำว่าดีไหมครับหรือว่ายังไม่ดี หรือท่านมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรเห็นไหมเนี่ยวิธีการนำเสนอเนี่ย เป็นศิลปะที่เราได้ประโยชน์มากจากการไปประเทศจีนครั้งนี้ที่ซีอัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566